สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตา มื้อนี้เนาะน้องตุ๊กเองสิมา อ่าหลังจากที่น้องตุ๊กเองปล่อยคลิปคลิปหนึ่งไปเนาะโอ๊ยทำไมวันนี้หน้าสดจัง นอกจากว่าแบบไม่ได้ทาลิปหน้ามันก็เลยแบบสดๆแบบนี้นะคะ อ่า วันนี้นะคะน้องตุ๊กเองจะมาอ่าพูดถึงเรื่องที่น้องตุ๊กเคยถ่ายคลิปอ่า ถ่ายคลิปที่แล้วไปนะคะ ก็คือคลิปที่น้องตุ๊กถ่ายคลิปว่าใส่หัวข้อคลิปว่าโรงเรียนไทยแบบมีข้าวฟรีให้กินอ่ะ เออ อ่า น้องตุ๊กเองถามว่าที่ลาวมีไหมนะคะ มันก็มีบางเฉพาะโรงเรียนบางเฉพาะแขวงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าน้องตุ๊กเองทางบ้านน้องตุ๊กเองยังไม่มีนะคะ แล้วก็มีหลาย ๆ โรงเรียนเลยนะคะ มีหลาย ๆ แขวงเลยที่ยังไม่มีนะคะ ซึ่ง เอฟ ซี บอกว่าคือน้องตุ๊กตา อ่า อันนี้เห็นในใต้คอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี ก็บอกว่าน้องตุ๊กตาที่ประเทศไทยไม่ได้มีแค่ข้าวฟรีนะ คือมันมีทั้ง อ่า การปัวปิ่นปิ่นปัวเนาะ มีการປິ່นปัวฟรีนำอีกเนาะ อืม แล้วตัวเองหาก็รู้คือกันว่าเอออยู่ประเทศไทยในโรงเรียนมีการປິ່นปัวฟรีเนาะบ่ว่าจะเป็นประชาชนธรรมดาเนาะก็สามารถປິ່นปัวฟรีคือกันเนาะ อยู่ประเทศไทยเนาะตัวอยากสิบอกเลยว่าแบบมันดีหลายๆอย่างเนาะคือ อ่าบ่ว่าจะเป็นโรงบาลเวลาแบบอยู่ประเทศไทยโรงบาลมีการปัวพยาธิฟรีนำเนาะพยาธิคืออิหยังพยาธิก็คือโรคเนาะเพราะว่าบางคนก็บ่เข้าใจคำว่าพยาธิคืออิหยังตุกพยาธิเนาะพยาธิของภาษาลาวแปลเป็นไทยแม่นโรคนั่นเองนะคะ อ่าที่ไทยมีการปัวฟรีนำเนาะอ่ามีเบาหวานมีหลายๆโรคเลยเนาะที่มีการปัวให้ฟรีเนาะ แล้วก็อ่าน้องตัวเองก็สงสัยในข้อหนึ่งเนาะมื้อนั้นน้องตุ๊กเองอั่นอยู่บ้านนี่แหละน้องตุ๊กเองกำลังกินข้าวเช้าแล้วแม่นบ่ล่ะอ่า แล้วทีนี้น่ะอ่าคุณยายเพิ่นเนาะคุณยายเพิ่นแบบว่าอ่าสุขภาพแบบเพิ่นเจ็บคอออดๆแอดๆหั้นน่ะอ่าคุณยายเพิ่นก็เลยอั่นไปหาหมอไปหา ไปหาอนามัยเนาะอ่ะอนามัยนี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอิหยังเกาะถือว่าเป็นโรงบาลเนาะเป็นโรงบาลในชุมชนเล็กๆน้อยๆนะเป็นโรงบาลเล็กในชุมชนเนาะ อ่าเพิ่นคุณยายเพิ่นก็เลยไปอ่าอนามัยเนาะซึ่งอนามัยเพิ่นก็แบบว่า บางอย่างแบบอนามัยเพิ่นก็ให้ยาฟรีมาโดยที่ว่าบ่ต้องได้เสียเงินเนาะอ่าแล้วก็บางคนเนาะที่แบบว่ามีเขาเอิ้นว่าใบอิหยังเกาะ เอ่อ แบบใบสามสิบหั้นนะเออ บัตรสามสิบหรือว่าแต่ก่อนเพิ่นจะเอิ้นว่าเป็นใบใบทองบ่อันอันนี้บ่แน่ใจคือกันเป็นบัตรทองบ่แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าอ่ามีบัตรสามสิบก็สามารถเข้าโรงพยาบาลได้เนาะแล้วก็แบบโดยที่ว่าบ่ได้เสียเงินอะเพราะว่านี่ถามว่าน้องตุ๊กรู้มาจากไสเนาะอันนี้เห็นอันคุณยายเนาะเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็มาเว้าให้น้องตุ๊กฟังอะน้องตุ๊กเองก็เลยได้รู้และได้เข้าใจนั่นเอง คือถามว่าอ่าที่ไทยนี่คนลาวมาหลายบ่ก็หลายคือกันเนาะคนลาวมาປິ່นปัวอยู่ไทยหลายเพราะว่าคนลาวเชื่อกันว่าอยู่ประเทศไทยนี่นะอ่าโรงหมอของประเทศไทยหั้นดีแล้วก็ยาดีแล้วก็แบบเครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยขนาดเลยเนาะเวลาไผที่แบบว่ามาປິ່นปัวก็มีแต่คนดีหายดีกลับไปลาวซี้นะอ่าแต่ว่าตอนนี้ประเทศลาวก็ อันนี้บ่ได้หมายถึงว่าโรงบาลลาวบ่ดีเนาะแต่ว่าหมายถึงว่าคนลาวที่มาอ่าປິ່นปัวอยู่ฝั่งไทยนั่นเองเนาะ แต่ว่าคนที่มาก็ต้องแบบมีเงินเท่านั้นเนาะเพราะว่าถ้าเป็นคนต่างชาติซี้นะแบบเป็นคนต่างชาติเข้ามาປິ່นปัวในประเทศอื่นซี้นะอะ ถ้าเป็นคนต่างชาติมาປິ່นปัวในประเทศไทยเนาะค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงกว่าถ้าเป็นคนไทยกันเองมาປິ່นปัวในประเทศไทยเองก็สิได้ราคาที่ว่าเออบ่แพงเนาะอ่าแล้วก็คนลาวก็มาປິ່นปัวอยู่ไทยหลายหลายคนเนาะแต่ว่าตอนนี้ลาวก็มีอ่ามีโรงพยาบาลเนาะหรือว่ามีโรงหมออยู่ประเทศลาวแล้วก็คืออยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็คือเป็นตัวเมืองหลวงของประเทศลาวนั่นเองนั่นก็คือ เวียงจันทน์เนาะ อ้าวแล้วก็ อยู่ลาวก็มีคือกันเนาะแล้วถามว่ามีคนไปປິ່นปัวหลายบ่อันนี้ถามตามความคิดเห็นและอ่าหลายๆคนเว้ากันขึ้นมาเนาะว่าคนลาวทุกๆคนที่แบบว่าไปປິ່นปัวอยู่โรงหมอไทยเนาะเออປິ່นปัวอยู่โรงหมอไทยที่ไทยไปตั้งอยู่สปป.ลาวน่ะ อ่าก็มีแต่คนบอกว่าดีเนาะดีแต่ว่า ดีแล้วก็คน ก็แบบ ส่วนหลายคนก็สิข้ามมาฝั่งไทยแหน่แล้วคนປິ່นปัวอยู่หั้นแหน่ไผๆก็บอกว่าປິ່นปัวอยู่หั้นก็ดีแบบว่ามีอ่า บ่ท่าไปบ่ท่าข้ามมาฝั่งไทยก็ได้เนาะไปทางอ่าไปเวียงจันทน์ก็ได้เพราะว่ามีโรงหมอไทยถือว่าคนลาวทุกคนก็ดีใจเนาะที่คนไทยเนาะได้ไปตั้งโรงหมออยู่สปป.ลาวเนาะคนไทยเอ้ยคนลาวก็สิแบบบ่ได้ข้ามมาປິ່นปัวอยู่ฝั่งไทยซี้นะປິ່นปัวอยู่ฝั่งลาวก็ได้เนาะ อืม แล้วก็เป็นโรงหมอที่ใหญ่อีกเนาะแล้วก็อ่าได้คำชื่นชมจากประชาชนสปป.ลาว ว่าโรงหมอเป็นโรงหมอที่มาตรฐานแล้วก็ดีแล้วก็ ความสะอาดก็ดีเลยเนาะ น้องตุ๊กอยากสิบอกว่าประเทศไทยบ่ว่าจะเป็นโรงหมอโรงพยาบาลอ่าหรือว่าจะเป็นห้องน้ำเป็นอ่า เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ตู้ใส่น้ำมันหั้นนะอะ ปั๊มน้ำมันหั้นเนาะ คือห้องน้ำสะอาดขนาดเลยเนาะ แล้วก็บริการดีอีกเนาะ คือเพิ่นทำความสะอาดตลอด แล้วก็มีการบริการที่แบบว่าดีขนาดเลยเนาะ แล้วก็โรงพยาบาลอยู่ไทยนี่ ว่าถ้าสมมุติว่าบ่ว่าจะอยู่ประเทศลาวหรือว่าอยู่ประเทศใดก็ตามเนาะ ถ้าหากว่าอ่าคนที่แบบว่าบ่สำบายซี้นะ แล้วแบบไปโรงหมอ เขาเจ้าก็สิแบบว่าเวลาที่ไปโรงหมอหั้นน่ะ ถ้าแบบไปเจอแบบพยาบาลหรือว่าแบบบริการบ่ดี ปากบ่ม่วนซี้นะอะ ถึงโรงพยาบาลนั้นสิดี ถ้าแบบบริการบ่ดี ปากบ่ม่วนก็บ่มีคนไข้คนใดที่จะอยากไปรักษาหรือປິ່นปัวนำแน่นอนแม่นบ่ แต่ว่าถามว่าประเทศไทยเท่าๆที่น้องตุ๊กเคยไปโรงหมอไทยไปโรงพยาบาลไทยนี้ โรงพยาบาลไทยและพยาบาลไทยเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ คือน้องตุ๊กอยากสิบอกว่าโรงพยาบาลไทยคือแบบเท่าที่น้องตุ๊กเห็นและเท่าที่น้องตุ๊กเคยเจอแล้วก็เท่าที่เคยไปมาเนาะ พ่อแม่น้องตุ๊กเองเพิ่นก็เคยมาอ่ามามาโรงหมอไทยคือกันเนาะ มาจังหวัดอ่าหนองบัวเนาะ จังหวัดหนองบัวนั่นเอง อ่ะก็เท่าที่น้องตุ๊กเห็นก็โรงพยาบาลไทยอันก็แบบเพิ่นแบบบริการดีเนาะ แล้วก็เว้าม่วนเนาะอ่าถ้าเป็นภาษาลาวก็เว้าม่วนหัวม่วนเนาะ อืม แบบเป็นกันเองดีหั้นนะ แล้วก็แบบอ่าเพิ่นบ่เว้าเสียงแข็ง เพิ่นเว้าเสียงอ่อนหวานเนาะ เฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ดให้แบบว่าคนไข้ที่มาປິ່นปัวหรือมานอนโรงหมอหรือว่านอนโรงพยาบาลซี้นะ เออก็มีความสุขเนาะ อ่าเพราะว่าโรงเพราะว่าพยาบาลเพิ่นก็เป็นกันเองซี้นะ คือโรงพยาบาลไทยเป็นโรงพยาบาลที่แบบสะอาดเนาะ แล้วก็ປິ່นปัวคนไข้ได้ดีเนาะ แล้วโรงพยาบาลไทยก็อ่ามีชื่อเสียงที่โด่งดังเนาะไปทุกทั่วหลายๆประเทศเลยเนาะ แล้วก็อย่างที่แน่ๆก็คือดีสุดๆเลยเนาะที่มีการປິ່นปัวโรคพยาธิเนาะ หรือว่าປິ່นปัวโรคฟรีนำอีกเนาะ ซึ่งน้องตุ๊กเองก็อ่าอยากถ้าแม่เพิ่นเป็นคนไทยก็คือสิดีเนาะ แบบว่าแม่ตัวเองเพิ่นเป็นเบาหวานเนาะ แล้วก็ที่แบบถ้าแม่เพิ่นเป็นคนไทยเพิ่นมาປິ່นปัวอยู่อั่นไทยซี้นะ ก็สิได้ว่าປິ່นปัวมีการປິ່นปัวที่แบบฟรีหั้นนะ เออตัวเองก็อยากเอาแม่มาคือกัน แต่ว่าอ่าแม่เพิ่นก็เข้าใจอยู่เนาะว่าการแบบว่าคนที่เราแบบเป็นโรคเบาหวานซี้นะ มันบ่มีสิทธิ์ที่จะหายไปเลย แต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแบบดีขึ้นเนาะ อ่า แล้วแม่ตัวเองก็เพิ่นก็แบบเป็นเบาหวานแล้วก็สายตาบ่ค่อยดีเนาะ เฮ็ดเวียกหนักก็เมื่อยเมื่อยน้องตัวเองก็อีโตนแม่คือกันเนาะ แล้วก็แม่เพิ่นก็ได้ซื้อยาตลอดเนาะ น้องตัวเองมีเงินก็ส่งเงินไปให้แม่เพิ่นซื้อยาเนาะ เพราะแม่เพิ่นก็ต้องกินยาเบาหวานตลอด ถามว่าตอนนี้แม่ยังกินยาของหมอไทยที่ให้อยู่บ่เนาะ เพราะแม่เพิ่นเคยมาโรงหมอไทยถ้าอันโรงพยาบาลเพิ่นก็จัดยาให้แม่เนาะ คุณหมอเพิ่นก็จัดยาให้อีแม่กิน อ่า แม่ตอนนี้แม่เพิ่นได้เลิกกินไปแล้วเนาะ เพราะว่า แม่เพิ่นกินหลายยาแต่ว่าแม่หั้นเพิ่นเลิกกินไปแล้วแล้วแม่เพิ่นก็บ่ได้มาอันโดนแล้วเนาะจักเดือนห้าเดือนที่แล้วบ่ที่แม่เพิ่นก็แบบมาหั้นน่ะยาก็เบิดแล้วแม่เพิ่นก็เลยบ่ได้มาต่อเนาะเพราะไปๆมาๆก็ใช้ค่าใช้จ่ายหั้นหลายเนาะแม่เพิ่นก็เลยหายาพื้นเมืองอยู่สปป.ลาวกินถามว่ายาพื้นเมืองเป็นยาแนวใดก็เป็นยาของประเทศไทยหั้นแหละอ่าเป็นยาของประเทศไทยหั้นแหละมันก็สิแบบอ้าวราคาแพงแด่ซี้นะตัวเองก็อืมพยายามหาเงินซื้อยาให้แม่แล้วก็พ่อเองแล้วก็แม่เองก็เฮ็ดงานหนักบ่ได้เนาะก็ไปช่วยพ่อเพิ่นกรีดยางเล็กๆน้อยๆเนาะพอแบบไปแบ่งเบาภาระของพ่อนำแล้วตัวเองได้กลับบ้านไปในตอนที่ไปปั๊มพาสปอร์ตตอนนั้นก็ได้กลับไปหาพ่อหาแม่ก็เห็นแม่เพิ่นดีขึ้นก็ดีใจเพราะว่าแม่เพิ่นหั้นเป็นคนที่แบบว่าบ่อ้วนเนาะ <laughs> แม่เพิ่นเป็นคนจ่อยตั้งแต่ตอนตั้งแต่น้อยจนใหญ่ตั้งแต่น้อยจนฮอดอายุสี่สิบสอง สี่สิบสามปีตอนนี้แล้วเนาะแม่เพิ่นยังอ่าแม่เพิ่นเป็นคนจ่อยตลอดหั้นนะอ่าแม่น้องตุ๊กก็ได้ถามแม่เนาะว่าเออแม่เพิ่นก็อยากตุ้ยบ่แม่ก็บอกว่าแม่ก็อยากตุ้ยคือกันเนาะแต่ว่าแม่ก็กินจั่งใดก็บ่ตุ้ยแม่เพิ่นเป็นคนกินหลายหลายเนาะอ่ะกินหลายกินมาจิกมาจ้อยแบบกินหลายหั้นนะเออเพิ่นเป็นคนกินหลายแต่ว่ากินจั่งใดก็บ่ตุ้ยเนาะแต่แต่สำหรับบางคนที่แบบว่ากินน้อยแต่ตุ้ยเนาะอันนั้นแสดงว่าแบบเพิ่นนั่นเป็นอาหารเนาะซึ่งแม่ตัวเองหั้นก็เพิ่นแบบเป็นคนตั้งแต่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาก็คือเป็นคนที่บ่ตุ้ยบ่อ้วนอยู่แล้วเนาะอ่าแล้วก็แม่เพิ่นตอนนี้ก็อายุสี่สิบกว่าปีเนาะแบบรุ่นพ่อเด้รุ่นกับพ่อของตุ๊กเลยพ่อก็อายุสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสองปีแล้วมั้งเนาะแม่ก็อายุสี่สิบสองปีแล้วแล้วก็พ่อกับแม่เพิ่นอายุเท่ากันเนาะแต่ว่าพ่อเพิ่นหั้นเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะบ่ได้อ่าเจ็บบ่ออดแอดคือแม่แม่หั้นเป็นคนที่แบบอ่าเพิ่นมักบ่สำบายแม่หั้นนะแบบฮอดยามเป็นไอเป็นอิหยังก็สิแบบหนักหนักกว่าอ่าหมู่หนักกว่าคนอื่นซี้นะแม่เพิ่นสิเป็นคนประมาณนี้เนาะถ้าแบบได้หนาวก็หนาวกว่าคนอื่นถ้าแบบได้ร้อนก็แบบเออร้อนกว่าคนอื่นถ้าได้เจ็บได้เป็นก็หนักกว่าคนอื่นนำซี้นะแล้วตัวเองก็เลยเป็นห่วงแม่สุดๆเลยแต่ว่าการที่เป็นห่วงถามว่าแบบน้องตุ๊กคือบ่กลับไปอยู่นำแม่เลยซี้นะอะเป็นห่วงนี่การเป็นห่วงของน้องตุ๊กนี่คือการเป็นห่วงเป็นใยคือตัวเองก็อยากให้พ่อแม่สุขสำบายนำเนาะการที่ตัวเองหาเงินในหลายๆด้านนี่ก็เฮ็ดให้ครอบครัวสุขสบายน้องตัวเองก็ดีใจเนาะเฮ็ดให้ตัวเองมีอนาคตที่ดีน้องตัวเองก็ดีใจเพราะว่าน้องตุ๊กคิดว่าถ้าน้องตัวเองมีอนาคตที่ดีเนาะน้องตุ๊กจะเฮ็ดให้ครอบครัวสำบายไปนำและเฮ็ดให้พ่อแม่สุขสบายไปนำเนาะและเฮ็ดให้พ่อแม่บ่ต้องคิดหนักนำลูกถ้าน้องตัวเองโตเป็นผู้ใหญ่พอมีเงินมีทำมีเงินมีทองหั้นนะเออส่งให้พ่อให้แม่และสามารถดูแลตัวเองได้ตั้งแต่น้อยตั้งแต่หาเงินให้กับตัวเองได้ตั้งแต่น้อยแต่ส่ำนี้นะแม่เพิ่นก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจน้องตัวเองก็ดีใจคือกันเนาะที่แบบพ่อแม่ที่น้องตุ๊กเองเฮ็ดให้พ่อแม่เพิ่นได้ภาคภูมิใจเนาะอ่ะแล้วก็ การที่ถามว่าน้องตุ๊กคือบ่อยู่กับแม่จั่งซี้นะเออน้องตุ๊กเองก็อยากอยู่อยากอยู่มันก็แล้วแต่น้องตุ๊กว่าสิเลือกอยู่ไสถ้าน้องตุ๊กมาอยู่ไทยเรียนรู้ร่ำเรียนมีประสบการณ์มีวิธีการหาเงินหาทองหาคำที่ดีเนาะพ่อแม่เพิ่นก็สิได้สุขสบายไปนำถ้าหากว่าน้องตุ๊กเองแบบอยู่บ้านช่วยงานพ่องานแม่อันนั้นมันก็ดีอีกแบบหนึ่งเนาะมันดีหลายๆแบบเนาะถ้าแบบอยู่กับพ่อกับแม่ก็ดีอีกแบบหนึ่งได้อยู่ได้ช่วยเวียกช่วยงานได้ดูแลเพิ่นแต่ว่าก็สิบ่มีเงินให้เพิ่นซี้นะอ่าถ้าน้องตุ๊กออกมาหาเงินได้เรียนรู้กับตัวเองเลี้ยงดูตัวเองบ่ได้ขอเงินพ่อแม่ใช้แต่ละเดือนอ่าพ่อแม่เพิ่นก็ภูมิใจเนาะและอีกอย่างตัวเองก็มีเงินส่งให้พ่อแม่ซี้นะแม่เพิ่นก็ภูมิใจเนาะอ่าที่มีลูกคือน้องตุ๊กตุ๊กตัวเองแม่เว้าคำนี้ตัวเองก็ดีใจเนาะ <laughs> ดีใจขนาดเลยเนาะดีใจจนแบบเออจนสิร้องจนสิไห้เนาะอ่ะคือน้องตุ๊กเองได้ประมาณสองปีอะเนาะที่แบบว่าน้องตุ๊กบ่พ่อแม่แบบบ่ได้ให้เงินซี้นะสองปีแล้วเนาะอ่าตั้งแต่อายุสิบห้าปีตอนนี้อายุสิบหกปีจะสิบเจ็ดปีแล้วเนาะก็พ่อแม่แบบน้องตุ๊กเริ่มหาเงินด้วยตัวเองก็เริ่มแต่เฮ็ด YouTube ขึ้นมาเนาะถ้าบ่มีเอื้อยอู่น้องตุ๊กเองก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะอ่าถ้าบ่มีเอื้อยอู่ที่แบบคอยตั้ง YouTube และอ่าคอยอบรมและอ่าสั่งสอนน้องตุ๊กเองน้องตุ๊กเองก็คือสิบ่มีฮอดมื้อนี้เนาะน้องตุ๊กเองก็สิมีแหน่การผิดพลาดในบางเรื่องเนาะญ้อนว่าอ่าญ้อนว่าวัยเด็กแบบว่าบ่ฟังความซี้นะอะอยากแบบออกแนวรู้แนวทางของเพิ่นซี้นะอะแต่ตัวเองพอตัวเองผิดพลาดมาก็คิดได้ว่าบ่น่าบ่ควรเฮ็ดซี้นะอะเพราะก็ทุกๆคนก็ย่อมมีการผิดพลาดเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กเองก็เอ่อดีใจเนาะที่แบบว่าเอออย่างน้อยๆก็มาฮอดจุดนี้ได้ซี้นะน้องตุ๊กเองก็ดีใจคือกันเนาะก็สิประมาณนี้นะคะตัวเองก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อแล้วก็คือที่ไทยดีเนาะ <laughs> มีอันบัตรเคยมาหยังก็อ่ามีบัตรสามสิบบาทก็สามารถเข้าโรงหมอได้โดยที่ว่าบ่ต้องเสียเงินเนาะน้องตุ๊กว่าเออมันเป็นข้อดีขนาดเลยที่แบบมีการປິ່นปัวพยาธิฟรีนำนะคะอ่ะจั่งใดก็อย่าลืมมาอุดหนุนน้องตุ๊กเด้อนะคะตอนนี้ก็กำลังศึกษาเพราะว่าก็สิได้เปิดเทอมใหม่แล้วก็สิได้สอบเข้าวิทมหาลัยเนาะตัวเองก็จักสิได้บ่ได้ <laughs> ก็สิตั้งใจเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะสามารถให้ตัวเองให้มากที่สุดนะคะโอเคเดี๋ยวตัวเองขอตัวลาไปก่อนถ้าใดก็ฝากท่านผู้ชมมาอุดหนุนขนมน้องตุ๊กเด้อนะคะตอนนี้ก็มีมาใหม่ตลอดเลยนะจ๊ะก็อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยนะคะเดี๋ยวตัวเองขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย